น้อยพี่กลับมาแล้วพี่มากกลับมาแล้วล่ะจ้าใกล้คอดแล้วสินะลูกของเราอุย๊ยพี่มากฉันเจ็บท้องทำใจดีๆไว้น้อยอยโอ้ย,อยพี่มากกาจจะออกแล้วน้อย,อยเบงอีกอออออน้อยแทงไะเนี่ยเม็นเน่าจัดไม่ใช่จ้ะพี่ ลูกของเราคลอดแล้วเขาจะตั้งชื่อเองว่าไอ้ดำดีไม่เจ้าน้อยหมอจัดเลยพี่วันนี้ทำอะไรพี่กินจ้ะแม่น้อยของโปรดพี่เลยจะ้ะอุ๊ยมะนาวหลนหนูเก็บเองอุ๊ยมะเขือหลนอีกแล้วหนูเองอุ๊ยสัก,กเบือหลนอุ๊ยคกลน เสร็จแล้วจ้าสเต็กปากระดีน้ำลึกจากคลองตะเภากินคู่กับสเดาน้ำปลาหวานว่าแต่ตอนที่พี่ไปลบอะเป็นยังไงบ้างคิดถึงฉันไหมณเพลานั้นข่าสึกได้ล้อมข้าไว้ทั่วทุกจกตัตุรทิศเสียงห่าและเบิดปืนใหญ่ดังสนั่นไปทั่วท้องทุง่งขอกำลังเสริมด่นตอนนี้ก็กลองไ้ายหมดแล้วสูเครื่องบินรถถังจักรยานมอเตอร์ไซค์อะไรก็ได้ น้อยพี่จะกลับไปหาน้อยให้ได้พี่สัญญาเราจะไป่ทงกันประมาณนี้กันเออไปนีกันไปนีป่น้อยหยุหลอกชาวบ้านได้แล้วอาจารย์จุกไอ้จิว๋วไปพายมากมันนี่ ไอ้มาดทางนี้ไอ้จิ๋วมึงปล่อยกูไอ้มาดเมียมึงตายไปแล้วมึงอยู่ตรงนี้แหละเอาผูกขึ้นมาไอ้จิ๋วเอาเขาสารเสกมาข้าสารหมดครับแล้วข้าวสุกล่ะยังได้หงครับเดี๋ยวเข้าเก็บเอาไหมครับจายต้องเจอควาธนุ <spe ech> นะโม วายตัเลิเอามันไม่อยู่เขียนจริงๆไอ้เจีวเอาหุ่นพยนต์มาประกอบร่างน่าจะประกอบอีกนานไอ้เจีวเอาหมอปลุกเศกมา <c oughs> มึงมลงมอเดี๋ยวนี้อีน้อยกูไม่ลงมึงจะลงไม่ลงไม่ลงทําไมมึงถึงไม่ลงกูลงไม่ได้อาจารย์ไอ้ม่อปไรไม่รู้มึงจะทําอะไรเมียกูไอ้มทพี่จอร์ดไอจอร์ดหยุดรออีน้อยไมได้แล้วเพื่อนปล่อยน้อยไปเถอะมันบาปหรือว่าที่ชาวบ้านให้กูว่าป่าผีไม่ใช่อีน้อยแต่เป็นมึงใช่ไหมไอ้มดพี่มาดหรือว่าพี่ตายไปแล้ว เิดเถอไอ้มาดไอ้ดำกับไอ้น้อยอะ่ะดิกูดูแลเองก่อนที่กูจะไปอ่ะกูขอกอดลูกเมียกูก่อนได้ไหมน้อยพี่ขอโทษที่พี่ทำตามสัญญาไม่ได้หากชาติหน้ามีจริงขอให้เราสองคนกลับมาคู่กันอีกนะพี่ตอนพี่ไม่อยู่ฝากดูแลไอ้ดำด้วย พี่รักน้อยนะฉันก็รักพี่จ้ะฉันใจยิ้มให้ทุกการจากลาฉันจะเช็ดทุกหยดคนน้ำตาฉันใจยิ้ม ฉันเป็นกาลังใจฉันใจยิ้มให้ทุกการจากลาฉันจะเช็ดทุกหยดของน้ำตาฉันใจยิ้ม